สวัสดียามเช้าครับ ป๋าดาก Official ก็ ทักทายวัน วันหยุด อ่า วันแม่ นะก็ ทักทายสวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วกัน นะครับ สำหรับใครที่ ยังมีแม่ ให้กราบไหว้บูชาอยู่ก็ ดีใจด้วย นะครับ ที่ท่านยังอยู่ให้เราได้ ดูได้ชมได้กราบไหว้ ได้พูดคุยกับท่านอยู่นะครับ แต่ สำหรับใครที่ ท่านจากไปแล้วก็ ทำบุญ มันทำบุญมันคิดถึงและลึกถึงท่านก็แล้วกันนะครับ เหมือนตัวแอดเองก็ ท่านก็จากไปตั้งนานแล้วล่ะนะ ยี่สิบปีแล้วมั้ง ยี่สิบร่วมร่วมสามสิบปีแล้วมั้ง ที่ท่านจากไป นะ ก็ได้แต่ระลึกนึกถึงนะครับ พูดถึง นะ พูดถึงแม่ พูดถึง ท่านทีไรก็ มันก็มีอะไรมาจุกอยู่ที่ตรงนี้ นะ มันก็มีอะไรมาจุกอยู่ตรงนี้ นะครับ ทำให้เราก็ นะ ยังจำหน้าแม่ได้อยู่นะ ถึงเวลาผ่านไปยี่สิบสามสิบปี นะครับ ก็ยังจำ เขาหน้าเขาแม่ได้อยู่ นะครับซึ่งมัน วันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน นะครับ ก็พา เดินออกกำลังกายมาดูบรรยากาศรับข้างนอกมัน อยู่แต่ในบ้านมาสองวันนะครับ อยู่แต่ในบ้านมาสองวัน ว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดวันแม่วันนี้ ผู้คนก็หลั่งไหลออกต่างจังหวัดกันเยอะอยู่นะ นะครับโดยโดยเฉพาะที่เราติดตามข่าว นะครับติดตามข่าวทาง โดยเฉพาะทางภาคอีสาน นะครับรถติดยาว นะครับรถติดยาวเลยทีเดียว วันหยุดสามวันวันนี้ก็น่าจะติดลงมา นะครับเป็นเรื่องปกติ นะ ยิ่งโดยเฉพาะเทศกาล เอาถือว่าเป็นเทศกาลกันแล้วกัน เทศกาลวันแม่ นะ ก็ยิ่งทำให้คน เดินทางกันเยอะขึ้น นะครับ เดินทางกันเยอะขึ้น นะ เหมือนที่พูดไปแล้วนะครับ ด้วย ความที่ ใครมีทั้งพ่อมีทั้งแม่ก็ ดีใจ นะ กลับไปก็ ไปไหว้ท่านเนี่ย ไปพูดคุยกับท่านกอดท่านหน่อย นะครับไม่ใช่มัวแต่เมานะเจ้าผู้ชาย นะ อย่ามัวแต่เมา นะ กอดแม่ดูสักครั้งที่เหมือนตอนที่ท่านกอดเราตอนเด็กๆแล้วเราก็ไปกอดท่านที่จะเป็นยังไง นะครับ แต่กอดได้ทุกวันนั่นแหละ นะกับเวลาไหนก็กอดท่านได้ทุกวันนั่นแหละไม่จำเป็นจะว่าจะต้องเป็นวันกอดวันแม่หรอก นะครับ กอดท่านได้ทุกวัน นะ ท่านไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวหรอก กอดท่านเลย นะครับสำหรับใครที่ยังมีแม่อยู่ นะ สำหรับใครที่ยังมีแม่อยู่ นะครับ ก็ เดินมาถึงหน้าหมู่บ้าน บรรยากาศวันนี้ก็ เห็นบอกว่ามีอะไรนะ มีร่อง ร่องอากาศร่องกดอากาศร่องความร่องอะไรนะร่องมรสุมใช่ไหม ก็ไม่เห็นมีฝนตกน่าจะหรือจะตกต่างจังหวัดก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับอาจจะตกต่างจังหวัดก็ไม่ทราบ เดี๋ยวขอ เอ่อพักไว้สักพักคู่ก่อนนะครับเดี๋ยวขอวิ่งออกกำลังกายสักหน่อย งั้น นะ สักครู่ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ นะครับสักครู่นะครับ พอเล่นเหงื่อ เล็กน้อยถึงปานกลาง บรรยากาศวันนี้ก็ ถึงมืดๆเมฆ บางๆลางๆจางๆไม่คิดว่าจะมีฝนหรอก นะ ไม่คิดว่าจะมีฝนหรอกนะครับ เอ้ย พวงชมพู นั่นนี่เขามีผึ้งมาผึ้งมามามาตอมมาเอาเกสรด้วยนะ สวัสดีบาง มามีผึ้งมาตอมเอาเกสรด้วยนะ พวงชมพู นะครับ เป็นไม้เลื้อยนะ ถ้าดูแลดีๆก็สวยนะ ถ้าดูแลไม่ดีก็รก นะครับ สำหรับพวงชมพูนะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับกล้องทีสิ ดอกไม้พวกนี้ได้น่าจะได้มาใหม่ นะครับอย่างว่าหน้าหน้าหน้าฝน หน้าฝนนี่ดอกไม้ไม่ค่อยสวย นะครับดอกไม้ไม่ค่อยสวย เพราะว่า ถ้าฝนชุกๆเนี่ยตกลงมาโดนดอกมันร่วงหมดเลย ถ้าโดนดอกร่วงหมดเลยสวัสดีตัวเอง ครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนเข็ม เข็มเนี่ย เขาก็ค่อนข้างทนอยู่นะ นะครับเข็มนี่เขาค่อนข้างทน นะไม่ค่อยร่วงง่ายๆนะครับแต่ว่าดอก ดอกที่มันเป็นกลีบแข็งๆเนี่ยนะครับดอกที่มันกลีบแข็งๆมันจะไม่ค่อยร่วงสักเท่าไหร่ ตอนนี้มาเจอเจ้าของสวน นะตอนนี้เจอเจ้าของสวนอยู่ มาเที่ยวก่อนเจ้าของสวนอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ฮะ
จะของสวนเหงื่อแตก
เจ้าของสวนเหงื่อแตก นะ นะครับผ่านตรงนี้ไม่ไม่ได้ต้องแวะถ่ายก่อนนะครับ ถ่ายรูปรีวิวให้ชมกันก่อน นะครับ ถ่ายรูปรีวิวให้ชมกันก่อน นะ ดอกไม้ใครดูก็สดชื่น ใครดูก็สวยงามแต่ที่ ที่ชอบใจไม่หายเลยก็คือเนี่ย นะครับดอก ดอก ชงโคป่ะเขาเรียกชงโคไหม นะครับชิมชงโคขาว นะ ขาวบริสุทธิ์จริงๆนะครับ ขาวบริสุทธิ์จริงๆยอมรับ นะ นะ ผ่านมาตรงนี้ทีไรก็ เขาขาย เขาติดมาหลายปีแล้วไม่มีใครมาซื้อเอาสักทีเนี่ย ที่ก็ดีแปลงใหญ่ด้วย นะ บอกก่อนนะว่าเขาขายอยู่ นะ ที่ดีแปลงใหญ่ด้วยถนนเมน นะครับ สำหรับ การจราจรเช้านี้ก็ เป็นประมาณนี้ นะครับ รถก็ บาง ไม่เยอะ นะครับแต่ก็คิดว่าคงจะมีส่วนหนึ่งที่ไปทำงานหลวง นะ คงไม่อยู่ทั้งหมด ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ นะอุบายของบริษัทแต่ละบริษัทก็แล้วกัน นะครับ นะครับก็ เป็นของฝาก <coughs> ทั้งคนทั้งแมว นะเป็นของฝากทั้งคนทั้งแมว นะครับ ของแมวก็จะเป็นตำแยแมวหรือกัญชาแมว นะครับ เล่นดีจังแหละเดี๋ยววันนี้จะได้ถ่ายคลิปให้ ลงให้ ทาสแมวทั้งหลายได้ดูให้ได้ดูอยู่ ทาสแมวทั้งหลายได้ดู นี่ครับ โอ้ยของเบียร์เยอะแยะเลยก็มาโน่น ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ ออกกำลังกาย นะครับ ถ้าเดินกลับถึงบ้านนี่ก็สามกิโลกว่าพอดีนะครับวิ่งไปวิ่งกลับ ไปเซเว่นแล้วก็กลับมาเข้าหมู่บ้านนี่ก็ สามกิโลกว่า ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอยู่ นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ จะพาเข้าสวน เหมือนเดิม นะพรุ่งนี้คงจะถ่ายคงจะรีวิวให้ชมอยู่หรอกนะเข้าสวน นะครับ สวนเบญจกิติ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ชม นะครับ จริงๆแล้วในหมู่บ้านเนี่ย ถ้าไม่มีอาคารพาณิชย์เนี่ย มองเข้าไปในเหมือนเหมือนบ้านร้างนะ นะครับเหมือนบ้านร้าง ทำไมเพราะว่าต้นไม้ต้นไม้เยอะแล้วมองไม่เห็นบ้าน นะครับแต่จริงๆแล้วในหมู่บ้านคนยังอยู่เต็มเลยแล้วก็ ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ มีบริษัทมี ห้างร้าน เขาเปิดกิจการกันอยู่ก็เลยดูไม่ ดูไม่รกร้างว่างเปล่า นะครับ จริงๆแล้วหมู่บ้านได้ยี่สิบสามสิบปีขึ้นไปเนี่ย นะ ก็ รอเวลาล้าง นะครับรอเวลาล้าง คนย้ายออกไปมั่ง อะไรมั่งสารพัดอย่างนั่นแหละครับ นี่ก็เขาก็จะทำ อะไรเขาไม่รู้ นะครับเป็นที่พักด้วยแล้วก็เป็น โกดังเก็บของด้วย นะครับเป็นที่เก็บของด้วย นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ในหมู่บ้านนะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตาม นะครับเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะ เร็วๆนี้จะมีคอนเทนต์ใหม่ แต่ยังไม่บอกหรอกว่าคืออะไร นะครับ จะมีคอนเทนต์ใหม่ นะครับยังไม่บอกหรอกให้ติดตาม ป๋าดากไปเรื่อยก็แล้วกันนะไม่สิ้นเดือนหรอกประมาณเนี้ย แต่ปลายเดือน นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ